อ่าสวัสดีครับผม มื้อนี้เป็น คลิปนะครับที่พามาตัดหญ้าในนาข้าวนะครับ ก็ต้องถามก่อนนะครับว่าความจำเป็นนะครับในการที่ ตัดใบข้าวนะครับ หรือว่าตัดต้นข้าวนะครับ มีความจำเป็นส่ำใดนะครับ ที่ต้องตัดนะครับ ก็มี หลายสาเหตุนะครับ การที่ต้องตัดใบข้าวหรือว่าตัดต้นข้าวนะครับ ความสำคัญแตกต่างกันไปนะครับ การที่ตัดใบข้าวนะครับ อย่างเช่นของผมนี่นะครับ ก็คือ จะตัดเทิง ก้านใบนะครับ แต่ว่านี่ก็ถือว่าตัดสูงอยู่นะครับ เพราะว่า ไอ้ ก็ ต้องตัดตามสภาพพื้นที่ของข้าวนะครับ บางจุดข้าวอาจจะต้นต่ำนะครับ บางจุดข้าวอาจจะต้นสูงนะครับ ก็ต้องตีใบให้มันเสมอกันนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ตัวนี้เป็นการตีใบออกซื่อๆนะครับ ผมตัดใบออกซื่อๆบ่ได้ ตัดต้นข้าวนะครับ การตีใบนะครับของผมก็คือ เป็นการตี เป็นการตัดใบนะครับบ่ให้ข้าวมันสูงเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าข้าวสูงเกินไป ข้าวมันจะล้มนะครับ ช่วงที่ข้าวตั้งท้องหรือช่วงที่ข้าว มานแล้วนะครับ หรือว่าล้มช่วงที่ข้าว กำลังถอกนะครับ ช่วงนั้นอาจมีฝนและพายุนะครับเฮ็ดให้ข้าวล้มได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงเดือนสิงหานะครับ ช่วง กันยานะครับ ฝนจะมาพร้อมพายุนะครับ เอ้ย ลมนะครับ ลมมันจะมาพร้อม ฝน เฮ็ดให้ข้าวล้มได้นะครับ วันนี้ผมก็เลย มา ตัด ใบข้าวนะครับบ่ได้ตัดต้นข้าว เลยมาลงคลิปนะครับ แนะนำนะครับ แล้วก็ บอกวิธีนะครับ การที่ตัดใบข้าวกับตัดต้นข้าวนะครับ ความสำคัญแตกต่างกันนะครับ การที่ตัดใบข้าวนะครับบ่เฮ็ดให้ข้าวมีผลกระทบนะครับ เพราะว่าต้นข้าวเรายังสมบูรณ์คือเก่านะครับ ต้นก็ยังใหญ่คือเก่านะครับ การที่ตัดใบข้าวนี้ เขาจะช่วยในด้านที่บ่เฮ็ดให้ ใบข้าวมันหนาเกินไปนะครับเฮ็ดให้อากาศถ่ายเทนะครับ ปลอดภัยต่อ โรคนะครับที่จะตามมาทีหลังนะครับ ก็คือช่วงที่เรา ใส่ปุ๋ยนะครับ ถ้าข้าวงามเกินใบหลายนะครับ อากาศถ่ายเทบ่ได้ มันจะเฮ็ดให้ข้าว เป็นโรคนะครับ ใบแห้งตายในที่สุดนะครับ ก็ต้องตีใบออกนะครับ เพื่อป้องกันตัวนี้เป็นข้อดีข้อหนึ่งนะครับ ข้อที่สองก็คือป้องกันบ่ให้ข้าวมันล้มนะครับ ช่วงที่ ข้าวมันงามเกินนะครับ ช่วงที่ข้าวตั้งท้องนะครับ ช่วงที่ฝนแล้วก็ลมมานะครับ เป็นข้อดีข้อที่สองนะครับ ของผมจะเป็นการตัดใบข้าวนะครับ ถ้าเป็นการตัดต้นข้าวนะครับ ตัดต้นข้าวนี่ก็มีปัจจัยหลายหลายอย่างนะครับ หนึ่งก็คือหญ้ามันหลายเกินนะครับ หญ้ากับข้าวส่ำกันนะครับ ก็คือบางคนเพิ่นจะตัด ตัดต้นข้าวเลยนะครับ เพื่อการที่ตัดต้นข้าวนะครับ ข้าวมันจะป่งเร็วกว่าหญ้าอยู่แล้วนะครับ ตัดต้นข้าวประมาณครึ่งต้นของข้าวนะครับ ข้าวมันก็จะป่งยอดตามเลยนะครับ บ่เกินสองสามชั่วโมงนะครับ ข้าวเราจะแทงยอดตามหลังเลย ถ้าแบบนี้นะครับ เป็นข้อดีของการตัดต้นข้าวนะครับ เพื่อหนีหญ้านะครับ แล้วก็จั่งพ่นยาฆ่าหญ้านะครับ เพราะว่าหญ้ามันหลายเกิน ถ้าเราพ่นยาฆ่าหญ้าเลยนะครับ เวลาหญ้าตายมันจะถมข้าวนะครับ ล้มถมข้าว เฮ็ดให้ข้าวเสียหายได้นะครับ ในกรณีที่ตัดต้นข้าวนะครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะครับ ข้าวมันหว่านหนาเกินไปนะครับ หว่านข้าวถี่ ถี่โพดนะครับ เว้าง่ายง่าย บางคนเพิ่นก็ตัดนะครับ ตัดต้นข้าวเพื่อให้มันป่งใหม่นะครับ บางต้นมันก็จะตายไปเลยนะครับ เพราะว่าต้นใดที่มันน้อยแรงนะครับ อย่างเช่นคล้ายคล้ายหว่านหนาเติบส่ำกล้านี่เนาะครับ เพิ่นก็จะตัด แล้วก็หว่านปุ๋ยนะครับ มันก็จะเฮ็ดให้ข้าวที่เกิดขึ้นมาใหม่ห่างนะครับ ลดความถี่ลงได้นะครับ ในกรณีที่ตัดต้นข้าวนะครับนี่ อันนี้เพิ่นก็จะหว่านปุ๋ยใส่นะครับ ข้าวที่ขึ้นมาใหม่มันก็จะต้นใหญ่ต้นมุกนะครับ การที่ตัดต้นข้าวนะครับ แล้วก็อย่างเช่นในกรณีที่ข้าวมันมีเพลี้ยจักจั่นนะครับ หรือว่าข้าวมันงามเกินไปนะครับ หลังหว่านปุ๋ยแล้วนะครับ ข้าวมันจะตาย ใบจะแดงนะครับ เขาก็จะเริ่มตายลงเรื่อยเรื่อยจนถึงโคนต้นนะครับ เฮ็ดให้ข้าวตายเป็นเวิ้งเป็นบ่อนนะครับ ข้าวตายแดง โดยที่สาเหตุมาจากการหว่านปุ๋ยนะครับ ข้าวงามข้าวอัว เพลี้ยจักจั่นลงเล่นนะครับ ถ้าแบบลักษณะนี้นะครับ ก็ต้องตัดต้นข้าวนะครับ ตีแต่ใบบ่ได้นะครับ ตัดต้นข้าว หรือว่าถ้ามันกินแต่ช่วงปลายใบนะครับ ปลายใบมันแดงนะครับ เราก็ตีแต่ใบได้นะครับ แต่ถ้ามันลงถึงลำต้นแล้วนะครับ ก็ต้องตัดกลางต้นเลยนะครับ เพื่อให้เขาป่งขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นวิธีแก้ไขนะครับ การที่ตัดต้นข้าวกับใบข้าวนะครับ มีข้อแตกต่าง ของผมนี่เป็นการตัดใบข้าวนะครับ เพื่อหยังนะครับ เพื่อให้ต้นข้าวยังสมบูรณ์แข็งแรงคือเก่านะครับ เพราะว่าต้นข้าวจะคงเดิมนะครับ เวลาที่หว่านปุ๋ยเข้าไปนะครับ ต้นข้าวเขาก็จะได้รับปุ๋ยนะครับ รับสารอาหาร เฮ็ดให้ข้าวกอใหญ่นะครับ เพราะว่าช่วงที่ตัดใบเขายังบ่ทันมีใบนะครับ หว่านปุ๋ยเข้าไปเขาจะมาเลี้ยงลำต้นนะครับ เฮ็ดให้ลำต้นมุกใหญ่นะครับ แข็งแรง บ่เกินประมาณ อย่างเร็วนะครับ สามสี่มื้อนะครับ อย่างช้าเจ็ดวันนะครับ เขาก็จะเริ่มมีใบออกมาสวยงามเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าใบของข้าวนะครับ จะบ่หนาเกินไปนะครับ เฮ็ดให้อากาศถ่ายเท ต้นข้าวสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ เฮ็ดให้ผลผลิตช่วงที่ข้าวตั้งท้องนะครับ หรือว่าช่วงที่ข้าวออกรวง ข้าวบ่ล้มนะครับ ตัวนี้เป็นเหตุผลนะครับ การที่ตีใบนะครับ บ่แม่นว่าเฮ็ดให้ข้าวงามแล้วเป็นหยังคือต้องตัดใบข้าวนะครับ ก็ต้องเบิ่งจากหลายสาเหตุนะครับ การตัดใบข้าว การที่ตัดต้นข้าวนะครับ ผมคิดว่าเป็นการที่ตัดที่บ่สมควรนะครับ บ่แนะนำให้ตัดนะครับ เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้ต้นข้าวน้อยนะครับ เวลาที่เราตัดต้นข้าวนะครับ สมมุติว่าประมาณนิ้วมือของคนนะครับ แต่ถ้าเราตัดต้นข้าวนะครับ เขาจะถอดยอดออกมาใหม่นะครับ เขาจะน้อย จะเรียวนะครับ จะบ่ทำ จะบ่เท่านิ้วมือนะครับ เขาจะเล็ก เพราะว่ากว่าเขาจะมาตั้งต้นใหม่ ตั้งยอดใหม่นะครับ มันก็จะต้นน้อย ใช้เวลาอยู่หลายอาทิตย์นะครับ ต้นเขาถึงจะมาส่ำต้นหลักเลยนะครับ ผมก็เลยบ่อยากแนะนำให้ตัดต้นข้าวนะครับ ถ้าในการข้าวหนาเกินไป งามเกินไปนะครับ แนะนำให้เป็นการตัดใบจะดีที่สุดนะครับ ถ้าการตัดต้นนะครับ ปุ๋ยบ่หลายนะครับ ต้นข้าวที่ขึ้นมาใหม่เขาจะเล็กเรียวนะครับ แล้วก็ถ้าตัดข้าวบ่ถูกช่วงนะครับ มันจะเฮ็ดให้ตัดแล้วนะครับ บ่เกินสิบห้ามื้อหรือเดือนหนึ่งนะครับ ข้าวเขาจะถอกนะครับ เฮ็ดให้ต้นข้าวที่ถอกต้นบ่ใหญ่นะครับ เม็ดข้าวบ่หลายนะครับ เราก็ต้องรู้ก่อนว่าก่อนจะตัดต้นข้าวนะครับ ข้าวเราใส่ข้าวหยังนะครับ ข้าวไวแสง ข้าวอายุสั้นนะครับ หรือว่าเป็นข้าวที่อายุหลายเดือนนะครับ ถึงจะสมควรตัดนะครับ ถ้าตัดโดยที่บ่รู้นะครับ มันก็จะเฮ็ดให้ข้าวที่ได้รับผลผลิตนะครับน้อยลงนะครับ
นะครับ ถ้าสูตรของผมก็คือหว่านปุ๋ยก่อนนะครับ จั่งตัด เพราะว่าเวลาที่เราหว่านปุ๋ยแบบนะครับ ใส่เครื่องพ่นครับ ปุ๋ยมันจะตกลงไปถึงพื้นนะครับ ถึงน้ำ แต่ถ้ามาตีใบข้าวจั่งหว่านจั่งซี้นะครับ หรือตีใบตัดใบข้าวแล้วจั่งหว่านก็ได้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องรอให้ใบข้าวมันแห้งก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าใบข้าวบ่แห้งเวลาหว่านปุ๋ยมันก็จะค้างนะครับ แต่ถ้าแบบนั้นมันจะเฮ็ดให้ข้าวซามจะได้กินปุ๋ยนะครับ มันก็ใช้เวลาไปอยู่ประมาณสองสามมื้อนะครับ แต่ถ้าหว่านแล้วก็ตัดคือผมนี่ก็แค่ปุ๋ยเปื่อยนะครับ มันก็กินได้เลยนะครับ อ่านี่ก็เป็นคลิปนะครับ เป็นไอ้มาแนะนำนะครับ แบ่งปัน เพื่อผู้ที่บ่รู้นะครับ แต่ถ้าผู้รู้หรือว่ามีสูตรเด็ดดีๆกว่านี้ก็จัดไปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม